วันนี้จะแกงหอยจูบเด้อพี่น้องเอ้ย มีทั้งไม่แกะ เอาทั้งตัวเลยนะพี่น้อง ตัวนี้แกะมันเลยพี่น้อง หอยจูบ หอยจูบ แกงหอยจูบพี่น้อง เครื่องแกงก็ตำเองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ตำเอง เดี๋ยวพี่อ้วนจะใส่เลยพี่นี่ ใส่คนดีๆ เลยพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องแกงคนเข้ากับหอย ใส่ผงนัว พอ เอาน้ำปลาร้าสักหน่อย พี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้าสักหน่อย เดี๋ยวคนเล คนเล เอาไปตั้งไฟเด้อพี่น้องที่นี่ จะไปตั้งเตาเลยพี่น้อง คนให้มันเข้ากันดีๆ เลยพี่น้องเอ้ย เครื่องแกงเครื่องอะไรใส่น้ำพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอให้เขาเดือดเด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่ปิดฝาก่อนพี่น้อง แล้วพี่น้องเอ้ย เดือดได้ที่แล้วที่นี่ก็เอาข้าวคั่วจักหน่อยพี่น้อง ข้าวเบือ ข้าวเบือ ร้อนแรง ร้อนแรง ข้าวคั่วลงนะ คนดีๆ พี่น้องเอ้ย หอมๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอาผักอีเลิศมาใส่แล้วทีนี้ ใบผักอีเลิศ ไอ้ผักชีลาว ใบแมงลักพี่น้อง ใส่ลงไปเลย คนโคเลโคเลก็สุกเลยทีนี้พี่น้อง เดี๋ยวมาดูหน้าตาเด้อพี่น้องเด้อ ตาแซ่บบ่ โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เลยมื้อนี้ แกงอ่อมหอยขมเด้อพี่น้องเอ้ย แกงอ่อมหอยขม ทั้งแกะทั้งไม่แกะพี่น้อง เป็นตัวพร้อม แกะหัวพร้อมพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำๆ รวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้แกงอ่อมหอยขมเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ผักอีเลิศพี่น้อง ทั้งตัวแกะพร้อมพี่น้อง ตัวแกะพี่น้อง ตัวที่ว่าตัดตูดมาก็มีพี่น้อง สองแบบพี่น้อง สองแบบแกงใส่กันเลยพี่น้อง เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำพี่อ้วน ข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว ผักกาดขาวพี่น้อง โอ้ รสสีสันจัดจ้านเลยพี่น้องเอ้ย นะ คำแรกพี่น้อง หอยจูบ หอยจูบพี่น้อง ตัวแกะเนี่ย โอ้ ครับพี่น้อง จุบเอาเลยพี่น้อง ตัวจุบ หอยจุบพี่น้อง หอยจุบ แบบเราแกะมันกินง่ายพี่น้อง เข้าเครื่อง โอ้ หอมผักอีเลิศ หอมผักชีลาวพี่น้อง แซ่บๆ วันนี้เมนูแกงอ่อมหอยจุบพี่น้อง โอ้ แซ่บนัวเลยพี่น้องเอ้ย กินง่ายพี่น้อง เอาหัวเอาเลย กินง่ายพี่น้อง โอ้ ผักอีเลิศแหมพี่น้อง ใส่กับผักอีเลิศพี่น้อง ชีลาว ผักอีเลิศ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ เหงื่อแตกเลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บนัวพี่น้อง แซ่บนัว แซ่บนัว ลองทำดูเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านนอกเฮา แกะหัวออกแล้วเอามาอ่อมพี่น้อง แกะหัวแล้วออกมาอ่อมเลยพี่น้องเอ้ย ตำเครื่องแกงใส่ดีๆ ใส่น้ำปลาร้าเฮาพี่น้อง ผักอีเลิศ แซ่บคัก พี่น้อง โอ้ แบบไอ้จุ๊บก็มีพี่น้อง แบบจุ๊บนี่ก็แซ่บดีเหมือนกันพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวนี่ โอ้ อย่างนี้เลยพี่น้อง สุดยอด ตักคำใหญ่เลยพี่น้อง มันถึงแซ่บ สุดๆ เลยพี่น้องเอ้ย ต้องจุ๊บอ่ะพี่น้อง ถ้าแกะออกมา โอ้ กินง่ายพี่น้อง ตักทีละ 10 ตัวเลยพี่น้องเอ้ย ตักทีละช้อนเลยพี่น้อง มันแซ่บ แกงอ่อมหอยขมเถอะ ใส่ผักอีเลิศ ใส่ผักชีลาวพี่น้อง แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย เข้าพริกแกงอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย เข้าเครื่องเข้าแซ่บนัวเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มีเมฆมีหมอกคือเก่าล่ะพี่น้อง เมฆวูบๆ วาบๆ คือฝนจะตกนี่พี่น้องเอ้ย ภาพดูไม่สวยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลาละครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆ รวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ สวัสดีครับผม